เลี้ยงโต๊ะจีนวันนี้นะ
จัดโต๊ะจีน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉลอง
เดี๋ยว
ฮะ
เลี้ยงโต๊ะกินให้ผู้ใดกิน
เอาเลี้ยงโต๊ะจีนก็ให้คนนี่แหละกินเนาะ
มาแม่นดอกขันเลี้ยงโต๊ะซื่อๆข่อยบ่อยากได้ไปบ้านเนาะล่ะ
โอ
แม่
กิน้
ย
ถ้าเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนแม่มาตั้งแต่กวางตะไก่ต้องทาเบิ่งให้ได้ได้แม่ว่าเป็นน้องปัญญาอีหลีบ่
มันว่าเลี้ยงโต๊ะกินเนาะ
จะแม่นปึกแม่นหนาเนาะแห้งเข่ากับแห้งปือ
บ่ปึกดอกข่อยเลี้ยนบ่ทันฮอด
โต๊ะจีนนี่กับข้าวเต็มโต๊ะเลยเด้
เหรอ
เออจังเส้นนี่ขาหมู
อืม
เป็ดพะโล้
อืม
ไก่พะโล้
อืม
แล้วก็ขาหมา <laughs> มีหอดขาหมูมีหอดขาหมาคนนี้
กูมาขึ้นอีหนาหวานกูจะน้องขาหมาเนาะ เอาจังสิ
เอาจังไหน
มันเป็นจะไงอัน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 โต๊ะกี่นะอยากพ่ออยากพ่อ
จังไดแม่ มันก็มีอาหารหลายอย่างหลายแนวล่ะแม่
เหรอ
มีทั้งเครื่องดื่มผู้น้ำผู้เดีย
อืม
เอาจังซีดีกว่าแม่ต้องสามารถเมื่อยกับไอ้กำพร้า
เออ
เรื่องตามหาลูกหาเต่าการจะน่าสิจัดการเองจักสิเห็นหรือบ่เห็นจักสิพ่อหรือว่าพ่อแต่ว่ามื้อนี้
อย่าลืมนะคุณนาย ผู้ขาน้ำหาลูก
ให้แม่กินข้าวกับกาญจนาก่อนเนาะ
จ้า นั่นเขาเนี่ยบ่ได้ซื้อกูเห็นดีหลายเนาะ
กินเป็นไหมข้าวเจ้านั่น
ฮะ
ข้าวเจ้ากินเป็นไหม้
โอ ยกูไม่ได้กินข้าวเจ้าเรากินข้าวสวยนะ ข้าวเหนียวหมูย่างนะมีไหม
โอ้ย มันเหม็นเหล้าแท้บ้าบ้าเลยเนาะ
อันอันกินยังได้เบิดบ่กินแต่แกบกับห้ำผู้ขา
กินได้เมื่อจุว่าแม่
แมน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกาญจนาให้อีลาไปเอากับของอยู่ของกินมาให้แม่ต้องสากับไอ้คำพามากินน้ำเด้อด่าเด้อ
แต่อีหลาเจ้าเป็นตะเป็น
สั่งอาหารโตจินเครื่องดื่มกับมาพร้อมเด้อ
อืม
จ้าเอื้อย
อุ้ยแล้วมึงลูกเจ้าดูโอ้ลูกน้องเจ้าดู
น้องสาวต่อแม่
มันคือสวยคือ ไม่สวยแถวอีหลาเอาเครื่องเนื้อไม่ย่ายนั่นเด้อ โทสาน่ะ
เรื่องตามหาลูกหาเต่าเดี๋ยวกันจะน่าเสียให้ไอ้ปัญญานำให้ดอกเด้
กินฮอตโทษสา
แม่นบอกคุณนาย
อแม่เด้อ เดี๋ยวเราก็มาดอกแม่
ที่
จ้า
บ่อิ่มก็เต็มแล้วเฮางานนี่พ่อแท้ๆบักปัญญาลูกข่อย
คุณนาย
บักคำพาคำพาเอ้ยบักปัญญาบ่เหนือ
เอ้า แม่นเสียงผู้ใดเซี่ยวเซี่ยวอยู่หน้าบ้านนี่เนาะมันแขกมาจะใส่นอนอ
คำมันว่าจะสิแม่นแม่ว่าคิดในใจแม่นคักคัก
การ การเอ้ย
ไม่ต้องไปห่วงมันนะเพื่อนเรื่องพ่อเมีย
การ ลา
แม่
เขา
ลา
แม่ต้องสา
แต่เสียงห้องมันหันกับคุณเลยได้แม่
ไอ้ปัญญามาแล้วเด้อ
จ้า
น่าไปบอก
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวยายพิธาอยู่นี่
การ
มาแล้วตีไอ
เอามันแขกว่าใส่มาส่งแขกมาหลายแจกสวดๆอยู่แถวล่ะเอ้ย
เป็นจังไดของอยู่ของกินเหล่ายาป่าปิงได้มาครบเราไปไอ
เสียงขึ้นเฮือนมาแล้วแม่
ครบเรียบร้อยทุกกันแล้วยาเดี๋ยวเขาก็มาส่งเดี๋ยวตามมาหอดมาถึงสิบนาทีน้องหล่ะเอ้ย
ไอ้ปัญญา
นี่หยังล่ะการ
การจะน่าสิมีเรื่องเบาสู่ฟังไอ
เรื่องหยังล่ะ
เดี๋ยวนี้มีไอ้กำพร้าและแม่ทองสามาจากอุบลผู้เดมาตามหาลูกหาเต่าส่งลูก
แม่มานั่งถ่ายอยู่ผีก่อนมาแม่
นะ
มาเรียนว่ากลับบ้านกลับซองจ้าเถื่อว่า
มานั่งถ่ายอยู่ผีก่อนก็ได้
เขาแนวกินกูกูก่อนมันดี
สัน
อุบล
เสีย
จ้าซื้อ
เอาจังสี่เดียวกันเลย
มานั่งถ่ายอยู่พี่แม่
เม่นเขาซื้อว่าจากนั้นเมียกับ
ขึ้นมานั่งถ่าย
บ่
ลูกคู่นั่น
ทั้งๆก็ได้
นั่งอยู่นี่
ละการ
ซื้อแม่ท่องสากับไอ้คำพา
ละ นั่นเขาดีกัน
ท่องสากับคำพา
จ้าลูกที่เล่าส่งมาเรียนสื่อว่า ไอ้ปัญญานามสกุลตายจากว่าสันไอาย
โอ้
เราขึ้นมานั่งเทิงๆพี่แม่
ซื้อเดียวคือกันกับไอายเลยเด้
ส่วนซื้อคือกันมันบึดบ่อยากดอกน้องลาเออในประเทศไทยนี่เอาอย่างสี่เด้อการเด้อ
นะ โอ้ ยมาหยากแท้สู
จ้า
ให้การกับน้องนี่พากันไปหาข้าวหาน้ำออกมาเด้อเดี๋ยวสลับแขกพิเศษสองคนนี่พี่สิเป็นคนจัดการพี่สิเป็นคนเจรจาเองเข้าใจหรือบ่
จ้า จ้าไปจัดการไปเบาให้เราเข้าใจเด้อไอายเด้อ
คันนี้แนวนี้จังสีคือสีเนาะ
ไปน้องลาบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ
จ้า
ไปพักกันเข้าไปหาข้าวหาน้ำต้อนรับแขกเด้อล่ะเด้อ
จ้า เอาล่ะปะ
แม่
น้ำชมมีฟองมาแล้วมันบ่
แต่ว่าเสียงเบายางขึ้นเงียนมาคือจังน้องปัญญาอีหลีได้แม่
มาเรียบร้อยแล้วหมอลำเอ้ย
โอเช่
เสียง
ไป
ละบัดนี้
คุ้นๆจำได้อีหลีแม่
เด้อไปเด้ออย่าเมาไหลเด้อมันสิเปื่อย
แม่นว่าล่ะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
กูตาบ่เห็นหง
ความในใจของปัญญารู้ดีนัก
มึงไปเบิ่งไกลๆโลก
ว่าแม่กับลูกคนนั้นต้องเป็นแม่และอายของปัญญาเอง
แม่ เดี๋ยวเบิ่งทางหลังขึ้นน้องปัญญาอีหลีเด้
แต่สถานการณ์ตอนนี้นะปัญญาได้เป็นคนห่างคนมี
กูคือบ่เห็นหง
ได้แต่งกับคนห่างคนมีปัญญาสิกลับไปเกือกกลัวกับตระกูลต่ำๆคือเก่าบ่ได้แล้ว
ยืนอยู่นั่นเด้แม่
เมื่อว่าสิเกิดอหยังขึ้นก็ตามสร้างปัญญาเสร็จเป็นบ่ฮู้จักแม่กับอายเบิ่งสากร
นั่งอยู่นี่เด้อแม่เด้อผมสิเข้าไปถามให้เด้อแม่เด้อ
แม่นอีหลี
ข้าแม่นลูกไส้หลากูบอกกูแน่
เดี๋ยวมึงไปไหนกันแม่นอีหลี
ปัญญา
เด้อ
ปัญญาน้องล่ะ
เอาไม่หยังมันไม่หยังไม่หยังมันเนี่ยเอ้า
ปัญญา เอาปัญญา
แล้วเจ้ามากอดข่อยหยังเนี่ย
ส่งบดีเจในตีไอายกับแม่มาหาน่ะนะ
เจ้าเป็นไผกันนี่เหรอ
ปัญญา จำไอ้บ่ได้อีหลีติอย่ามาพี่มาแม่เข้ามาหามาน้องลามามามาอย่ามาพี่เร็ว
ว่าจำเป็นดอกไปยังยังซื้อก็ได้บ่ต้องจูง
อย่ามาพี่น้องลาแม่
โอ้
ปัญญาอีหลีแม่
เมียนี่จะพักกันมาหยัง
ฮะ
ปัญญาอีหลี
บ่ฮู้ใจคักแท้
แม่นสิล่ะ
แม่นอีหลีแม่
น้องนี่เนาะ
แม่
เนี่ยกูไปเบิ่ง
แม่เขาไปบอกไปอ้อยเอาเด้อแม่เด้อ
ว้ายคุณลูกกาปัญญา
ไม่หยังไรย่ายไม่หยัง แม่
ฮะ
แม่นเจ้าพักกันเฮ็ดหยังเนี่ยเหรอพักกันมาร่วมล่ามหยังพักกันมาเฮ็ดหยัง
ลาลามาพี่ มาเว้ากันค่อยๆเว้าค่อยๆเว้าหน่อยๆลูกหละ
ว่าไหนขอยก็ได้ยินดอกแม่ ข่อยเคยบอกเจ้าหลายเทื่อแล้วว่าถ้ามีธุระธุรังอีหยังให้พักกันโทรศัพท์ติดต่อมาหาข่อยแม่นเจ้าสองคนทอดสังขารยังมากรุงเทพกรุงไทยพี่เหรอ
เอาปัญญา ที่เล่าอย่างจังสั้นน้องล่ะหูบ่ว่าอ้ายกับแม่นี่ทุกข์ยากสำใด
สอบกูสิมาหอดมึง
ไปกู้ไปยืมเงินมาน่ะนะ
บักอันนี้
พอกันนั้นเบิ่นถามดอกถามเบียร์สู้มือ
แมน
ไอ้คำพา
บ่ขึ้นน้ำอ้ายกับแม่เลยติ
เรื่องนี้เรื่องเสียงมันเกี่ยวหยังกับข่อยข่อยไม่ได้เป็นคนบอกเจ้าไปกู้ไปยืมมู่เจ้าไปกู้ไปยืมมู่เจ้ากลับไปใส่ที่ดอกเบี้ยสิมาเกี่ยวหยังกับข่อยมันเป็นหน้าที่มู่เจ้าอยู่แล้ว
แม่ น้องปัญญาคือเว้าจังสั้นล่ะแม่
ยากลูกหล่ะ
เนี่ย
คือเว่าจังสันนี้พอ
ไปไหม
แม่อยากได้ตัวไหนแม่ก็หามาให้
เอาสิเด้อ ข่อยเวลาเจ้ากลับบ้านอยู่สองนาทีให้เจ้าพักกันลงเงินข่อยไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเมียเขาออกมาพ่อมันสิเกิดปัญหาเข้าใจบ่
มีลูกมีเมียแล้ว
ปัญญา
คือบอกแม่เนาะ
อ้ายกับแม่น่ะมาไก่ปันใดเมื่อยสำใดก็มาหา
แม่น
บัดมาฮอดแล้วเป็นจังเว้าจังสี่ไงปัญญาฮะ
เอาบอกมันเป็นหยังมันเรื่องของกูหรือสูเสี่ยวเหรอสูเสี่ยวหยังกับกู เสี่ยวหยังกับกู
แม่
ลูกหลา แม่มา อยากได้บัตรเลยจะได้แม่ก็หามาเถอะลูก
หามันก็เป็นหน้าที่ของมึงไม่ใช่หน้าที่ของกูเว้ย กูเป็นลูกมึงก็ต้องส่งเสียกู กูจะได้เมื่อไรมึงก็ต้องให้กูให้มาแล้วสมมติท่วงบุญท่วงคุณกูเฮ็ดหยัง
ปัญญา
มึงท่วงบุญท่วงคุณกูเฮ็ดหยัง
อ้ายบ่นึกบ่ฝันเลยว่าการที่ส่งปัญญามาลำมาเรียน ได้ดิบได้ดีอยู่เสมอนี่ ปัดมาหอดจังสี่น่ะปัญญาเป็นอย่างคือบอกจังสี่น้องหลาฮะ
เมามันเป็นอย่างกูพ่อใจที่กูที่เมาซูมือนี่กูมีฐานะเป็นถึงเศรษฐีสูเป็นแค่คนจนบางอาสิมาคบนับญาติกับกูได้จังไหน ไปไปไป
ปัญญา แม่น้ำหาจนนะพ่อลูกหลา
อย่ามากอดกูเท่ามึงกอดกูยัง
แม่
เนื้อโตกระสกกระปก
ลูกกระบอกดอกยินดีลูกหลา
ไปไปมึงอย่ามาให้อยู่นี่
เจ้าหนีป่าลงเฮือนบอกควงเครื่องดอกยามอยู่
มึงจะมาเศร้าเสียอย่างกูจะเหยียบไปเนี่ย
เอ้ยลูกหลา สั่งมาคือที่นี่นะ อันนั้นลูกหลา
นี่
สั่งมาคือที่นี่นะแม่ขายเงินขายนะ
แม่
ได้มาซ่อนอยู่บ้านเพื่อน
มึงก็มาตายด้วยมึงมาสัวแท้ไพ่บอกมึงไปขายน่ะหน้าน่ะนะมึงก็มาเก็บไว้แต่เผากระดูกมึงนั้น
ปัญญา ผู้บอกว่าเหตุกับแม่จังสี่มันบาปเด้อน้องหลา
เจ้าอยู่ที่สนุกเกินเที่ยวดูหนังนางดื่มเหล้าไปนั่งเจ้าบ่ ทำ
เอาเมาจังเมานี่มึงวายกูตีเท่ามึงวายกูตีมึงวายกูตีมึงวายกูตีเนี่ยมึงวายกูตี ยัดมึงเนี่ย
โอ้ว่าลูกมาเดือดร้อนลูกหลาน ลูกแม่
มึงเศร้าหาอย่างนี้เท่ามึงเศร้าหาตีนกูตี ที่กูเอานะมันกระบุญหัวสูแล้วสูเข้าใจบ่ กูบอกให้สูไปดีสูก็บ่พากันไปสูที่ทอดสังขารมันยังตายฮอดพี่
ว่าลูกมาเดือดร้อนแม่ก็สวงในสวงโอ อย่าทำตัวเป็นขังคก ขึ้นนั่งโหได้ออเบาลูกหลาน
มึงว่ากูเป็นข้างโคกดีเท่ามึงว่ากูตีมึงกูจะบีบตายซะว่ามึงตายซะว่า ดัดไป พากันตาย อย่ามาตายซะยันกูเสนียจะได้มาที่ติดยันกู
แม่ คันน้องปัญญาบ่ยอมรับ
มันอาลูกหลาน
บ่เป็นหยังดอกแม่
อยู่ใส่
ปัญญา คันสิคิดว่าปัญญาน่ะไปกับแม่มาหานะ
ลูกหลาน
คันบ่ยอมรับนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป จะถือว่าไอ้คนนี้น่ะเป็นไอ้ของตัวปัญญา
<laughs> กูเฮงต้องจัดการในยินคำนี้ไว้ไอ้คำผ้า รับรองว่าคนจังกูนี่เบ้าโสสองคนมานับญาติอย่างแน่นอน
ลูก
แม่
ให้เวลาอีกสองนาทีถ้ากูออกมาพ่อนะกู
หลาน
คันน้องปัญญาบ่ยอมรับ
สิยับชูลงนี่เลยนะ
กลับบ้านกลับซองเอานะแม่ คำพระจมแม่ไทย
ลูก
กับบ้านแม่ เมื่อโอบไหลสิพากา
นี่มัน
ความผิดบังมารดาหลับแม่ทุลนทุลายแล้ว
จ้า
กับบ้านแม่
ไป
ลูกหลาน
วอนฟ้าดินเอาไว้ มาเพิ่มลมหายใจให้เราได้หันใจต่อ
ลูกหลาน แม่หนูลูก
กับบ้านแม่ แม่ผมเอ้ยคืนเมื่อตายอยู่บ้านให้ลุงป้าได้ลำเลง ทางบ้านลายบ่อแผ่ลงใส่เอาศพญาติวงศาคณะคบสิซอยกันดอยลาง
เอาไปแม่สู้ไปแม่สู้สู้ยังไงยังอยู่อยู่สิสู้ไปทำไม
แม่มาลูกชายน้อยตายกลางทางคนสิสา
ไปไปไปนี่เดี๋ยวเมียกหัวพ่อเนี่ย
คนสิสมน้ำพื้นสิข่มคืนไปทางใด ตัดสินใจลากลับอวยขึ้นเมื่อบ้าน ข้ารถยนต์พัดมีหน่อยสิขอทานพอได้ตื่น
มันสมควรแล้วคนยังสิต้องขอท่านกิน
แม่ผมเอ้ยขึ้นเมื่อตายอยู่บ้าน ลุงป่า ได้ลำแล เออ
เป็นตาทรงสนาย่ายท้องสาเป็นตานายพี่น้องมาหาลูกกบสมความมุ่งมา่ปรารถนาพี่น้องตอนนี้ หลังจากที่ปัญญา
สวงคักแถพี่น้องเอ้ย
นักอกนักใจเลี้ยงแม่กับอายตอนนี้สาวนวลกาญจนาที่ว่าว่าจังไดม้วนม้วนพี่น้อง
ขันเมียออกมาพ่อให้อุกใจคักก็นี่ พ่อมันลงเฮียนได้มันสวงอกสวงใจมันไปวิทย์ไปหลัง
ลาของกินสั่งได้หลายบ่ละลาได้หลายอยู่จ้าเอ้ย
มันไปวิทย์บ่ละสองแม่กับลูกคู่นั่นน่ะ
ของโตสั่งได้หลายบ่
เครื่องดื่มบ่ต้องห่วงเลยพี่
เพิ่นนำหลังมาติลา
มีรถมาเป็นคันเลยจะเอาสิเอารถ
ออกประตูบ้านกูไปไปเนาะเนาะหาม
ดีแล้วล่ะ
มาส่งเฮาตัวเอื้อย
เอ้ยเนาะ อย่างโง่ขึ้นมาเด้อ มาอุกใจคักแต่เนาะเขาจะไปซื้อไม้เอา
ไอ้ปัญญา
โอ้ไม่หยังกัน
ซ่องหาอิหยังเลยนี่ไอ้
โอ้ยไปซองหาหยังดอกลา อ้ายซองเบิ่งแม่กับลูกคนนั้นเพิ่นย่างหอดใส่แล้วสนอกลาป้าป้าขึ้นมานั่งพี่
ไอ้ปัญญา
เออ
ไอ้กับแม่แม่นท้องสากับแม่ไอ้คำผ้าไปใส่
โอ้ยน้องการเอ้ยสำหรับสองแม่ลูกนั่นอ้ายได้แนะนำมองอยู่ลูกเต้าเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วพูนไปทั้งชลบุรีเพิ่นเอ้ยว่าจังสิละล่ะ
แนะนำเรียบร้อยแล้วว่าแม่ป้า
แม่น้องการเอ้ย
ด กาญจนากับน้องสร้างของอยู่ของกินตามหลังมารวยๆพุ่นนี้ไอ
<laughs> เรื่องอาหารการกินน้องการก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่เอาเงินใช้มือจังสี่พันห้าพันส่งค่ารถบอกว่ายายเอ้ยหิวหยังก็ไปซื้อกินข้างทางเด้อน้องการบ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นดอก
ให้สี่พันห้าพันพุติไอ
แม่นล่ะน้องการเอ้ย
ไอปัญญาเอ๋ยให้คนถูกคนจนเฮ็ดบุญไว้มันดีแล้วล่ะไอ ดีแล้วที่กาญจนาเรียกคู่ข้องบ่ผิด
ที่สุด
เฮ็ดบุญไว้มันดีแล้วล่ะไอ แต่ว่ากาญจนาจะได้จะได้เนาะ
เสียดายหยังล่ะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ลูกเล่านะส่งเรียนมีการศึกษาแต่ว่าบ่มีความรู้บ่ไปหาพ่อหาแม่จักเทื่อ ไอ้ปัญญา
นี่อย่างหลักการเอ้ย
ท่านเป็นกาญจนานะ เป็นลูกของกาญจนา บ่ฮู้จักความจังสี่ไอ้ปัญญาเอ๋ยน้องก็คือการฟังเด้อล่ะ ลูกบ่ดีจังสี่ เอ้ยเป็นแม่นี่เอ้ยสิเอาขี้ยัดปากมันตายแต่น้อยไปเลยเด้
การเอ้ย มันเป็นเรื่องของครอบครัวอื่นเขาล่ะอย่าไปใส่ใจเลยน้องการ เดี๋ยวนี้น้องการได้พี่เป็นสามีเป็นคู่ครองถือว่าดีที่สุดแล้วการเอ้ย
แม่นแล้วครับเอื้อย
รับรองว่าคนอาจังปัญญานี่บ่เคยลืมบุญลืมคุณของพ่อของแม่อย่างแน่นอน
ถูกต้องแล้วเอื้อย
น้องการบ่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ
ดีแล้วล่ะท่านไอเฮ็ดจังสี่กาญจนากับภูมิใจแต่ว่ามื้อนี้ แขกขากะรับมาเมื่อยเมื่อยเด้อไอ
ต้อนรับแขกเมื่อย
เมื่อยแล้วเนาะ
เอาจังสี่พี่ว่า ส่งแขกส่งขากลับบ้านแล้วเฮากลับไปพักผ่อนย่อนอารมณ์ให้ใจเย็นๆเมื่อเช้าอายสิพาไปเที่ยว
แต่ว่าอย่าลืมค่าจ้างหมอลำสิ่งเด้อล่ะเราท่วงดีดีเด้
บ่ต้องห่วงอายสิโอนให้ตามหลังค่าจ้างหมอลำเนี่ย เอาสินะล่ะไป แล้วการแล้วงานแล้วอายสิพาหมูตู่เบิดทุกคู่สุคนนี่ไปพักผ่อนหย่อนใจซะก่อนนะล่ะเนาะ
ครับเอื้อย
มองดูดาวดาดาดฟ้าบ่มีเมฆนอมาบัง ส่องประกายลงมาสู่ภูมินอภายพื้น เป็นคำคืนอารมณ์เศร้า เงาอุลาเป็นบ้าปวง ดวงมโนสิแตกมางพลาสร้างบ่ซอยสู้ วาสนาจังซอยอยู่ บ่มีคู่นอนน้ำเขา ทนนอนหนาวมาหลายปีเปียวกายได้นอนแลง แฟนที่เคยหักแพงก็เลยกลายเป็นมาอาง เดินคนทางอย่างคนที คอยเดือนสามเดือนสี่ขั้นดวงดีลาบลื่น คงได้ชื่นบ่คืนคม พี่น้องเอ๋ย
หลังจากที่สาวกาญจนาพร้อมด้วยร้อยตำรวจตรีปัญญาไล่แม่กลับขึ้นบ้านพี่น้องที่ท่านเรื่องนี้สิเป็นอย่างไรม่วนๆกับลูกหลานที่บ้านของอีสานออนซอนศิลป์พี่น้อง หลังจากที่ สาว นวลตาลไปขายผักขายมีพี่น้องตอนนี้ ลูกของสาวนวลตาลอยู่บ้านท่าแม่ตอนนี้สามกุมารเสวาวาจังไหนม้วนๆกับลูกหลานทีมงานของอีสานออนซอนศิลป์พี่น้อง
สุพรรษาเป็นสาวน้อยกำลังจอนอจุมจี สิบหกปีพ่วมเป็นสาวบ่าวกำลังมองกว้าง ดวงพ่วมมีสีพ่วมแจงแสงเลืองเลืองคือน้ำแกง โทรศัพท์จากแฟนๆไปทุกแดนมาทุกด้านเหนือใต้ให้ส่งหา แฟนทางไกลอยากเห็นหน้าให้ติดต่อนอทำไป ว่าสุพรรษากับพี่ชายยังอยู่วงกองที่ สวัสดีขอลงไว้คอยฟังไปในท้อง เรื่อง จำเอาเสือจื้อเอาเสียง อีสานอ่อนซ้อนศิลเด้อพี่น้อง ให้คอยจองอย่าปล่อยวาง พ่อแม่ เอ่ย อยุธนา สุริยา
ครับไอ้สุพรรษา
แต่อีแม่ กับป้าน่ะไปขายผักขายหญ้า กับบ้านได้กลับมาอยู่จังหวัดไปขายจังไหนไปโดนไปดีให้ไอ้
จังหวะนั้นแล้วน้องลาแต่ว่า เรื่องของ สุพรรษากับสุริยานี่ไอ้ให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถ่ายอีแม่นี่พากันเฮ็ดเวียกแล้วเราไปน้องลา
ล้างถ้วยล้างซ้ำสุพรรษาก็เฮ็ดแล้วล่ะไอ้
ส่วนเรื่องตักน้ำตักท่าให้เต็มองค์เต็มแองนี่ผมก็ตักไว้เต็มเรียบร้อยแล้วล่ะครับอาย
เหลือตั้งแต่กวดเฮือนละอายสุพรรษาบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
นวล หอดเทียนคนนวลไปแล้วเนี่ยนวลฮะ
พี่แม่
ฮะ
เอาจะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถ่ายอีแม่เฮากันแล้วกันน้อง
เอาสิสนวลพี่ว่า นวลไปขึ้นบ้านนะถ้าลูกของนวลน่ะ เต็มใจที่ไปอยู่น้ำพีน่ะพี่ที่เอารถลับไปเลยนะนวลนะ
เอาจังสั้นบ่ค่ะพี่เม
นวลไปก่อนนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวนวลจัดการให้ค่ะ สุริยา สุพรรษายุทธนา
น้องลาคือเสียงอีแม่เฮามา
เอ้า
แม่ครับ
แม่จ๋า
แม่ครับ คิดฮอดแม่หลายครับ
สุพรรษา ยุทธนาสุพรรษาลูกหล่ะ เดี๋ยวนี้น่ะ ลูกหลานน่ะทำการทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ลูกหล่ะ
เฮ็ดเสร็จหมดแล้วจ้ะแม่
สุริยา น้ำในอูในแองตักเต็มไปลูก
ผมตักไว้เรียบร้อยแล้วครับ
บ้านเฮือนน่ะกวดไปลูก
เอื้อยสุพรรษาเพิ่นกวดเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วแม่ลูกหลาน
แม่
ดีละลูก
เฮ็ดงานเวียกงานบ้านนี่พวกผมทั้งสามคนกับน้องนี่เฮ็ดแล้วเบิดแล้วครับเหลืออย่างเดียวครับตอนนี้
เหลือย่างอย่างคะ
เหลือแต่ว่าท่านได้กินเข่าเท่านั้นครับแม่
ยังไม่ทันได้กินข้าว
ครับแม่
เขาครับแม่
เป็นยังเข้ามาหาอยู่หากินเกิดหาแม่มามาลูกจะบอกว่าตายบ่ลูก
แม่ครับเบ้าเลี้ยงหาอยู่หากินนั่นจักเสผมกับน้องเนี่ยหากินยังล่ะครับแม่แนวอีพอกับยานั่นเราก็บ่อยู่บ้านซะเด้ครับ
แม่นครับ
อยากกินข้าว แต่ว่าต้องท่าแม่ ถ้าแม่มามาลูกสามคนก็ต้องอดตายแม่นบ่
แม่ครับ แต่ว่า อีพ่อกับแม่ยานั่นเพื่อนไปกรุงเทพกรุงไทยสันเดครับแม่
แม่ยา ก็พ่อพวกเจ้าไปกรุงเทพกรุงไทยไปหยังล่ะคะ
ครับ เพื่อนบอกว่าเพื่อนสิไปตามหาเอาปัญญาสันเดครับแม่
ไปหาหยังลูกไปหาเอาปัญญาไปหาเฮ็ดหยังให้แม่ถามแน่เป็นหยังเขาบ่ดูดูแลลูกหลานอยู่ในบ้านฮะ
เพิ่นว่าอ่าวปัญญาไปเหตุการณ์เหตุงานได้เป็นเจ้าเป็นนาย อีบอกกับยาก็เลยไปถามว่า สิได้เงินได้ค้ำมาไทยทีไทยหน้าเฮาขึ้นบอสันเด้ครับแม่
แม่
ยาของพระเจ้ากับปัญญาอ่อน พ่อพวกเจ้าน่ะ ทุก แถมมันมีปัญญาอีกพร้อม
แม่จ๋า พ่อกำนัน เพิ่นกลับมาถามนี่ถามสินทุกมือทุกเว้น ยากับพ่อแล้วก็บ่ฮู้จักคำสิเฮ็ดสิย่ำ
แม่นอยู่ครับแม่
เราก็เลยขึ้นไปหาเอาปัญญาอยู่กรุงเทพอะจ้าแม่
สุ
จ้า
ยุทธนา
ครับแม่
ในเมื่อพ่อของพวกเจ้าน่ะกับย่าของเจ้าทิ้งไปอย่างสิ้น่ะ นี่พวกเจ้าบอกตายลูกหลา
ครับแม่
เดี๋ยวนี้น่ะแม่สิมีข่าวดีมาบอกลูกหลาเห็นบ่
ข้าวดีอย่างครับแม่
แม่ไปขายผักขายมีน่ะแม่น่ะพ่อผู้ชายใจรับใจดีเพิ่นซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้แม่สร้อยแม่บ่เคยมีแม่ก็มีใส่แหวนแม่บ่เคยมีแม่ก็มีใส่แม่ผู้ชายใจดีพ่อใจคนใจดีจังไหนลูกหลา
ป้าด ผมลืมเห็นอีเมลของผมใส่เสียสีแดงโตไหม
แม่ละลูก
แก้วแหวนเงินทองก็ใส่เต็มตนเต็มโตเลยครับแม่
เห็นบ่ลูกเห็นบ่เดี๋ยวแม่สิเดินแม่สิให้ให้ลูกลูกอะเห็น เห็นบ่ลูก
ป๊าด
เห็นอยู่จ้าแม่ป้านี่แม่มาสวยใช่แม่
อีแม่คืองามแต่ครับมื้อนี้แม่ครับ
เห็นบ่ลูก แม่ไม่ทุกอย่าง
นวล นวล
ค่ะ
บอกกับลูกเรียบร้อยแล้วบ่นวลเนี่ยแม่
พี่แม่ค่ะ
ฮะ นวล
ค่ะ
นวลต้องแนะนำ
น้องลา มื้อนี้อีแม่เฮาผิดสังเกตซะนี่
ลูกของนวลนะว่า นี่คือว่าที่พ่อใหม่ของเขานะ
เสื้อผ้าหน้าแพรก็มีแต่แม่ใหม่
พี่แม่ค่ะ
สร้อยแหวนเงินทองก็มีแต่ค่าหลายๆ
พี่แม่น่ะไม่ต้องคิดยากอีหยังมากมายเดี๋ยวน้อง
เราสิเอาเงินมาแต่ไสซะนี่
แต่ว่าตอนไปขายผักเสื้อกะขาดซิน
จัดการเองแล้วค่ะพี่
ลูกสาวหรือลูกชายละนวล
กะขาด ใส่เสื้อผ้าเก่าๆไป
ทั้งซ้ายทั้งยิ่งค่ะ
โอ้โอเคสันพี่รับเรื่องทั้งหมดทั้งสามคนเลย
บัดกลับมาปีก็ได้ ใส่สุดงามปานนี้
ค่ะ
เด้อนวลเด้อ
กะจังว่าน่ะแล้วอ้ายก็ว่าอยู่
ยุทธนา
สุริยา
ครับแม่
สุพรรษา
จ้าแม่
ยุทธนากดีคือกัน
ครับแม่
ถ้าหากว่าแม่แนะนำให้พวกเจ้าน่ะ ผู้จักผู้ชายคนนี้อย่าตกอกตกใจเป็นเด็ดขาดนะลูก
ครับแม่
ทำใจนะลูกนะ
ว่าแต่ ครับว่าแต่ผู้ชายคนนั้นเพิ่นเป็นผู้ใดกันล่ะครับแม่
เพิ่นเป็นคนดีก็แล้วกันลูก
ครับ
พี่แม่ค่ะ
มาไหนนวล
จังว่า
<laughs> เรียบร้อยแล้วบ่นวล
พี่แม่ ลูกของนวลน่ะเขาอยากจะพ่อพองไม่ของเขาคือจะตายนี่แหละพี่
นี่เขาก็ว่าขึ้นฉลาดเฉลียวตัวนวล
หยุด
เพิ่นมาเป็นปอของเฮาครับแม่
สุ สุริยา นี่คือที่ว่าพ่อไม่ของพวกเจ้ายกมือหวัดดีพ่อไม่สลูกหลา
บักเท่าๆอ้วนๆดิ
ว้าย
โอเคกูเนี่ย
ว้ายนวลลูกสาวของนวลมาด้วยเออ
แม่ครับ
ลูกสาวของนวลเป็นทหาร
ไอ้แม่ครับ
นวล นวล แล้วเมื่อลูกสาวของนวลน่ะเบาจ้าบนเรียบร้อยจังสินะนวลนะ ลูกสาวของนวลก็น่าหักนะอุ้ยคือแม่จังเลยถูก
นี่
ฮะ
ท่านพี่แม่เสียนี่อย่างก็แจ้งใจนวลเนี่ยค่ะ
นวล ได้ว่าพอ หยอกลูกอีสิมันได้หยอกกันได้บ่ได้สบนวลฮะ
พี่เมย์
ฮะ
หักก็หูว่าหัก แต่ว่าพี่เมย์น่ะจะเฮ็ดข้ามหน้าข้ามข้ามตาของนวลสิคะ
นวล ให้ลูกของนวลน่ะ มากราบขอโทษพี่เดี๋ยวนี้นะถ้าประสันพี่ไม่ยอมเลยนวล บอกเขามาเดี๋ยวนี้
แม่จ้า
สุ สุริยา ยุทธนา
ครับแม่
นั่งลงสิลูก
แม่จ้า
ลูกหลาน
ครับแม่
ลูกสามคนน่ะเฮ็ดเกินไปแล้วนะ นี่คือพ่อใหม่เขาหักพวกเจ้า ให้แม่ขอถามลูกแม่ได้มาสามคนน่ะ อยากสิเรียนสูงๆบ่ อยากสิเป็นคนห่างต่างมีอยากสิใส่เสื้อผ้าใหม่ๆคือแม่บ่ลูก
อยากจะจ้าแม่
อยากอยู่แล้วครับแม่แต่หน่อยเท่าใหญ่มาครอบครัวของเฮาก็อยู่แต่กับความจนบ่พื้นผมก็อยากเรียนจบสูงๆพุ่นล่ะครับ
นวล มานี่เนื้อเมื่อนวลว่ากับลูกของนวลบลูเลียงเดี๋ยวพี่จัดการเองเฮ้ย สูแล้วก็สูสูสูสามคนนี่นะ เนื้อเมื่อสูอยากเล่นสูงสูงสูต้องมาอยู่น้ำกูเฮ้ย บักนี่คิดกันแต่ว่าไอ้นางหน่อยนี่โอ้ย นวล
พี่เมย์
พี่หักลูกพี่หยอกลูกมาเป็นอย่างนวลเด็กน้อยซื้อพี่ว่าถือสา เฮ้ย เนื้อเมื่อสูอยากเรียนสูงสูงเป็นบ่ สูต้องไปอยู่น้ำกูแล้วสูที่ต้องลงไปอยู่น้ำกูบ่ฮะ
พี่เมย์คอยว่าคอยจากกันดอกพี่
ถามมันมาก่อน เฮ้ย แล้วพ่อกับแม่สู แม่มึงก็ได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆแล้วแล้วสูไปอยู่น้ำกูน่ะสูที่สุขสบายสุขสิ่งสุขอย่างสูอยู่อยู่น้ำพอสูสูจะได้หยังฮะ น้ำพอสูเผาทานขายสูมือสูเว้นฮะ
ลูกหลา
ครับแม่
สุริยา ลูกหลาของแม่สามคนคิดเอาลูกถ้าหากอยากมาอยากจะเรียนสูงอยากมีเสื้อผ้าใส่ใหม่ๆขึ้นแม่ให้ลูกคิดเอาลูก
แม่มาจากจนว่าเธอ
บ่เป็นอย่างน้องลูก
เจอกับแม่มาขานขาย เว้าออกไปบ่เป็นคำสำว่าแล้วเนาะเป็น บา
อยากมีความสุขก็คิดเอาลูกหลาน
มาเป็นลายแทนนอเจ้า เศร้าเมื่อไปได้กอดแม่
นวล บ่ดีๆแล้วกับลูกของนวลนะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่